สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเริ่มหัวข้อของวันนี้ ผมอยากจะพาคุณย้อนกลับไปเมื่อ หนึ่งร้อย กว่าปีก่อนที่ Fifth Avenue ในนครนิวยอร์กปี หนึ่งพันเก้าร้อย นั่นคือยุคของรถม้า หากคุณเป็นม้าในตอนนั้นคุณจะรู้สึกเหมือนเป็นวีรบุรุษของโลก คุณรับผิดชอบการขนส่ง รับผิดชอบการเดินทาง รับผิดชอบพื้นที่เกษตรกรรม มนุษยชาติขาดคุณไม่ได้ เศรษฐกิจขาดคุณไม่ได้ วันหนึ่งคุณเห็นบนถนนน่ะมีสัตว์ประหลาดที่พ่นควันดำปรากฏขึ้น รถยนต์ หากคุณเป็นม้าที่มองโลกในแง่ดี คุณจะคิดว่า เฮ้ เจ้านี่ก็ดีนะ มันช่วยฉันลากของที่หนักที่สุดได้ แล้วฉันจะได้สบายขึ้นหน่อย ต่อไปนี้ฉันแค่รับผิดชอบงานระดับสูงๆก็พอ เช่น พาขุนนางไปเที่ยวเล่น คุณคิดว่ารถยนต์คือผู้ช่วยของคุณ แต่ผลลัพธ์เป็นอย่างไร เพียง ยี่สิบ ปีต่อมารถม้าก็หายไปจากถนนในนิวยอร์ก ม้าไม่ได้สบายขึ้นเลย ม้ากลายเป็นสัตว์เลี้ยง กลายเป็นเครื่องมือการพนันในสนามแข่งม้า และส่วนใหญ่ก็ถูกแปรรูปเป็นอาหารกระป๋อง เพราะรถยนต์ไม่ได้มาเพื่อช่วยม้า รถยนต์ถูกออกแบบมาเพื่อแทนที่ม้า วันนี้ผมอยากจะบอกกับพวกคุณทุกคนที่นั่งอยู่หน้าจอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ได้รับการศึกษาสูง พนักงานออฟฟิศที่นั่งอยู่ในห้องแอร์รับเงินเดือนสูงๆ ผมจะพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณหนาวสันหลัง เมื่อเผชิญหน้ากับปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ คุณคือม้าจากปี หนึ่งพันเก้าร้อย คุณกำลังมองดู ChatGPT มองดูเครื่องมือ เอ ไอ ต่างๆ แล้วโห่ร้องตื่นเต้น เจ้านี่ช่วยฉันเขียนโค้ดได้ ช่วยฉันทำสไลด์ พี พี ที ได้ ประสิทธิภาพของฉันเพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่า คุณคิดว่า เอ ไอ คือผู้ช่วยของคุณ คือนักบินผู้ช่วยของคุณ ตื่นเถอะครับ เขาไม่ได้มาเพื่อช่วยคุณ เขามาเพื่อกำจัดคุณ นะฮะ ฟังดูโหดร้าย แต่นี่สอดคล้องกับหลักการพื้นฐานที่สุดของเศรษฐศาสตร์ กฎอุปสงค์และอุปทาน หลายร้อยปีที่ผ่านมา ทำไมปัญญาชนถึงมีค่า ทำไมทนายความ แพทย์ นักบัญชี โปรแกรมเมอร์ ถึงได้เงินเดือนสูง ไม่ใช่เพราะพวกคุณสูงส่งโดยเนื้อแท้ แต่เป็นเพราะสติปัญญาเป็นของหายาก การฝึกแพทย์หนึ่งคนต้องใช้เวลา สิบ ปี การฝึกโปรแกรมเมอร์อาวุโสหนึ่งคนต้องใช้โค้ด ห้าหมื่น ชั่วโมง ต้นทุนการฝึกฝนที่สูงนี้ได้สร้างคูเมืองตามธรรมชาติขึ้นมา อุปทานถูกจำกัดเพราะมันขาดแคลน ดังนั้นมันจึงมีราคาแพง แต่สถานการณ์เปลี่ยนไปในปี สองพันยี่สิบหก การเกิดขึ้นของ เอ ไอ ทำให้สติปัญญากลายเป็นสิ่งที่จากเดิมเคยเป็นทองคำหายาก กลายเป็นเหมือนน้ำประปาสินค้าตลาดมวลชนราคาถูก โมเดล จี พี ที ห้า หรือ จี พี ที หก เขาอ่านหนังสือมามากกว่าที่คุณกินข้าวมาทั้งชีวิต เขารู้ภาษาโปรแกรมมากกว่าที่คุณเคยได้ยินมา เขาประมวลผลตรรกะได้เร็วกว่าคุณหมื่นเท่า และที่สำคัญที่สุดเนี่ย ต้นทุนของเขาใกล้ศูนย์ เมื่อสินค้าทรัพยากรทางปัญญาชนิดหนึ่งมีอุปทานเพิ่มขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุดในทันที แต่อุปสงค์กลับไม่ได้พุ่งสูงขึ้นตามราคาจะเกิดอะไรขึ้นพังทลายครับ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น การด้อยค่าครั้งใหญ่ของสติปัญญามนุษย์ ทักษะที่คุณภาคภูมิใจนักหนาไม่ว่าจะเป็นการเขียนข้อความโฆษณาที่สวยงาม หรือการตรวจสอบสัญญาที่ซับซ้อน หรือการเขียนโค้ด Python ที่สง่างาม ในสายตาของ เอ ไอ มันก็เหมือนกับรถม้า เป็นแรงงานที่ไม่มีประสิทธิภาพแพงและล้าสมัย หากเงินเดือนปัจจุบันของคุณคือ ห้าสิบ ศูนย์ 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 ต่อเดือน เอ ไอ สามารถทำสิ่งเดียวกันได้ด้วยค่าไฟเพียง ห้า บาท ทำไมนายจ้างของคุณต้องจ้างคุณ เพราะใบปริญญาของคุณดูดีเหรอ หรือเพราะคุณป่วยได้ ลาได้ และอารมณ์เสียได้ แถมยังต้องจ่ายประกันสังคมและกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้อีก นายทุนนั้นโดยพื้นฐานแล้วกระหายเลือด และยังใช้เหตุผลด้วย ในความบ้าคลั่งของการลดต้นทุน และเพิ่มประสิทธิภาพนั้น ไม่มีความรู้สึกใดๆเข้ามาเกี่ยวข้อง นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาการว่างงาน นี่คือการแทนที่ในระดับสปีชีส์ การปฏิวัติอุตสาหกรรมเครื่องจักรเข้ามาแทนที่กล้ามเนื้อของมนุษย์ทำให้คนงานแข็งแรงเหล่านั้นตกงาน แต่ยังคงรักษาสมองของมนุษย์ไว้ การปฏิวัติ เอ ไอ ครั้งนี้สิ่งที่จะเข้ามาแทนที่คือสิ่งที่คุณภาคภูมิใจที่สุด สมองของคุณ ดังนั้นบทความนี้ไม่ใช่คำแนะนำด้านอาชีพ แต่นี่คือคำตัดสินประหารชีวิตปัญญาชนแบบดั้งเดิม โดยปัญญาประดิษฐ์ หากคุณยังคงคิดว่าฉันคือผู้เชี่ยวชาญ ฉันมีประสบการณ์ ยึดติดกับความฝันเก่าๆ ไม่ยอมรับความจริงใหม่นี้ คุณก็อยู่ไม่ไกลจากการกลายเป็นอาหารกระป๋องแล้ว จริงๆ ในการกวาดล้างที่กำลังจะมาถึงนี้ มีคนประเภทหนึ่งที่จะตายเร็วที่สุด ไม่ใช่พนักงานทำความสะอาดถนน ไม่ใช่ช่างซ่อมท่อประปา ตรงกันข้าม คือผู้เชี่ยวชาญที่เคยถูกมองว่าเป็นชนชั้นสูงของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้เชี่ยวชาญในสายงานที่อิงตามกฎเกณฑ์ ทนายความรุ่นเล็ก นักบัญชี นักแปล นักวิเคราะห์ข้อมูล โปรแกรมเมอร์ระดับพื้นฐาน ทำไม เพราะคุณตกอยู่ในกับดักผู้เชี่ยวชาญขนาดใหญ่ คุณใช้เวลา ยี่สิบ ปีในการเรียน จ่ายค่าเล่าเรียนราคาแพง สอบใบรับรองที่ยากเย็น แสนเข็ญสารพัด ต้นทุนจม sunk cost มหาศาลเหล่านี้ ได้สร้างภาพลวงตาที่ร้ายแรงให้กับคุณ คุณคิดว่าฉันทุ่มเทไปมากขนาดนี้ สังคมเป็นหนี้รายได้ที่เหมาะสมกับฉัน ผิดครับ เศรษฐศาสตร์ตลาดไม่เคยจ่ายเงินให้กับความพยายามของคุณ มันจ่ายเงินให้ความขาดแคลนเท่านั้น ในยุค เอ ไอ ระบบความรู้ที่อิงตามกฎเกณฑ์คือสิ่งที่มีค่าน้อยที่สุด ลองคิดดูซิว่าการบัญชีคืออะไร การบัญชีก็แค่การนำตัวเลขกลุ่มหนึ่งมาเติมลงในช่องต่างๆ ตามกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดชุดหนึ่ง บริการทางกฎหมายขั้นพื้นฐานคืออะไร คือการทำความเข้าใจสถานการณ์ของลูกค้าแล้วจับคู่กับข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องตามกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดชุดหนึ่ง การเขียนโค้ดคืออะไร คือการนำตรรกะของมนุษย์มาแปลเป็นภาษาเครื่องจักรตามกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดชุดหนึ่ง สังเกตไหมครับ แก่นแท้ของงานเหล่านี้ล้วนเป็นการจับคู่รูปแบบและการปฏิบัติตามกฎ และนี่คือสิ่งที่ เอ ไอ เก่งที่สุดพอดี สมองของมนุษย์ทำจากเนื้อ เราเหนื่อยได้ ลืมได้ ทำผิดพลาดได้ แต่ เอ ไอ ไม่ เขาไม่ต้องนอนหลับ ไม่มีอารมณ์ มีความจำเหมือนภาพถ่าย ยิ่งไปกว่านั้น ในการจับคู่รูปแบบเพื่อจัดการข้อมูลมหาศาล เขาฉลาดกว่าไอน์สไตน์ร้อยล้านเท่า หากคุณเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญระดับกลางๆ ที่หน้าที่การงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือการจัดการกับสิ่งที่เป็นไปตามกฎเกณฑ์เหล่านี้ คุณก็ไม่มีแนวป้องกันใดๆต่อ เอ ไอ เลย คูเมืองของคุณถูกถมไปแล้ว ผมอยากจะเตือนคุณถึงกรอบความคิดที่อันตรายยิ่งกว่านั้นอีก ความหยิ่งยโสปัญญาชนจำนวนมากดูถูก เอ ไอ พวกเขาจะชี้ไปที่ข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆที่ เอ ไอ ทำและพูดว่าดูสิ เรื่องแค่นี้ยังทำผิดเลย มันไม่มีทางแทนที่ฉันได้หรอก นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของจิตใจแบบ อาร์ คิว อาร์ คิว mentality การหลอกตัวเองตอนที่รถยนต์คันแรกออกมาวิ่งบนถนน มันก็งุ่มง่าม เสียบ่อย หรือแม้กระทั่งช้ากว่ารถม้า คนขับรถม้าต่าง หัวเราะเยาะมัน แต่ความเร็วในการวิวัฒนาการของรถยนต์เป็นแบบทวีคูณ ในขณะที่อัตราการวิวัฒนาการของม้าหยุดนิ่ง ต่อให้ เอ ไอ ในปัจจุบันทำได้แค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับคุณ แต่มันกำลังวิวัฒนาการในอัตรา ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวัน แล้วคุณล่ะ ใน สิบ ปีที่ผ่านมาคุณมีความก้าวหน้าแค่ไหน พอถึงปี สองพันยี่สิบหก เมื่อ เอ ไอ ทำได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของระดับคุณ และมีต้นทุนเพียงเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ของคุณ คุณจะไม่มีโอกาสได้หัวเราะเยาะมันด้วยซ้ำ นั่นหมายความว่ามนุษย์ไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงแล้วหรือ ไม่ครับ มนุษย์ยังมีแนวป้องกันสุดท้ายอยู่ และเป็นสิ่งที่ผมกับบัฟเฟ่ชื่นชมมาตลอดชีวิต การคิดข้ามศาสตร์ จุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของ เอ ไอ ในปัจจุบันคือความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง เขาสามารถเอาชนะเคอร์เจียในเกมโก้ได้ สามารถเอาชนะนักวิทยาศาสตร์ทุกคนในการพับโปรตีนได้ เขาคือเม่นเฮจฮอกที่สุดขั้ว แต่ข้อได้เปรียบของมนุษย์อยู่ที่การปะติดปะต่อมนุษย์สามารถนำสัญชาตญาณทางธุรกิจที่ไม่สมบูรณ์แบบ การตัดสินทางจิตวิทยาที่คลุมเครือ ประสบการณ์ทางประวัติศาสตร์เล็กน้อย มาปะติดปะต่อกับแรงบันดาลใจทางศิลปะที่บ้าคลั่ง แล้วทำการตัดสินใจที่ดูไร้เหตุผล แต่กลับถูกต้องได้ ตัวอย่างเช่น สตีฟ จ็อบส์ สร้าง iPhone ขึ้นมา ไม่ได้อาศัยการคำนวณ แต่อาศัยการผสมผสานอย่างลงตัวระหว่างมนุษยศาสตร์และเทคโนโลยี ตัวอย่างเช่น การลงทุนของผมกับบัฟเฟตใน บี วาย ดี ไม่ได้อิงตามโมเดลทางการเงิน แต่อาศัยเงินปันผลจากวิศวกรชาวจีน ที่ผสมผสานกับบุคลิกของหวังฉวนฝู ความถูกต้องที่คลุมเครือแบบนี้เป็นสิ่งที่ เอ ไอ ในปัจจุบันเลียนแบบได้ยากมาก แต่น่าเสียดายที่ผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ที่การศึกษาสมัยใหม่ผลิตออกมาล้วนเป็นแค่แม่นที่รู้แต่จะเจาะลึกในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ไม่ใช่สุนัขจิ้งจอกฟ็อกซ์ที่รู้รอบด้าน คุณถูกฝึกให้มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นเรื่อยๆ เอ่อ ขอบเขตการมองเห็นแคบลงเรื่อยๆ เพื่อไล่ตามสิ่งที่เรียกว่าความเป็นมืออาชีพ คุณกลับละทิ้งสามัญสำนึกที่กว้างขวางโดยสมัครใจในยุค เอ ไอ การเชี่ยวชาญเฉพาะทางที่มากเกินไปคือการขุดหลุมฝังตัวเอง เพราะยิ่งคุณเจาะลึกลงไปเท่าไหร่ งานของคุณก็ยิ่งถูกทำให้เป็นอัลกอริทึมได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ยิ่งถูกแทนที่ได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ดังนั้นหากนามบัตรของคุณมีตำแหน่งยาวเหยียด หากงานประจำวันของคุณคือการทำเรื่องเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในแวดวงที่แคบ ระวังให้ดี นามบัตรนั้นอาจจะกลายเป็นเศษกระดาษในไม่ช้า ในยุคแห่งเงินเฟ้อทางปัญญามหาศาลนี้ อะไรกันแน่ที่มีค่า หากการปฏิบัติการกลายเป็นสิ่งไร้ค่า แล้วอะไรจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น นี่นำเราไปสู่ ส่วนต่อไปคือการเปลี่ยนถ่ายอำนาจหลัก เรากำลังประสบกับการพิมพ์เงินเฟ้อทางปัญญาครั้งแรกในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ นี่คือผลกระทบแบบคันทีลอนแห่งยุคใหม่ แต่ครั้งนี้สิ่งที่ถูกพิมพ์ออกมาไม่ใช่ดอลลาร์สหรัฐ แต่คือสติปัญญา เอ ไอ ของเราสามารถสร้างโค้ดที่สมบูรณ์แบบได้ หนึ่งหมื่น บรรทัดต่อวินาที เขียนบทความที่สวยงามได้ หนึ่ง ศูนย์ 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 บทความ สร้างแบบสถาปัตยกรรมได้ หนึ่งร้อย แบบ เมื่อคุณค่าของการทำสิ่งเหล่านี้ลดลงเหลือศูนย์ ในอดีตคุณสามารถเขียนโค้ดได้ สามารถเขียนแบบแปลนได้ จึงได้รับเงินเดือนสูง คุณคือผู้ปฏิบัติการในอนาคต ผู้ปฏิบัติการเนี่ยคือกรรมกรหญิงทอผ้าแห่งยุคใหม่ เพดานเงินเดือนของคุณคือค่าไฟฟ้าในการรัน เอ ไอ ในยุคที่สติปัญญาเฟ้อนี้ อะไรกันแน่ที่แพงขึ้น คำตอบคือการตัดสินใจและความรับผิดชอบ ในยุคที่คำตอบมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง คำถามที่ถูกต้องได้กลายเป็นทรัพยากรที่ขาดแคลนที่สุด เอ ไอ สามารถให้ทางออกแก่คุณได้ สิบ ศูนย์ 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 ทางเลือก ตัวเลือก เอ มีความเสี่ยงสูง แต่มีผลตอบแทนที่เป็นไปได้สูง ตัวเลือก บี มั่นคงแต่ธรรมดา ตัวเลือก ซี ใช้วิธีนอกกรอบ เอ ไอ จะนำเสนอทางเลือกเหล่านี้ให้คุณอย่างสมบูรณ์แบบพร้อมทั้งการวิเคราะห์ความน่าจะเป็นแต่ เอ ไอ ไม่กล้าตัดสินใจ ทำไม เพราะ เอ ไอ เป็นเพียงอัลกอริทึม มันไม่มีร่างกาย ไม่มีทรัพย์สิน ไม่มีครอบครัว มันไม่สามารถรับผลที่ตามมาได้ ถ้ามันเลือกผิด มันจะไม่ล้มละลาย ไม่ติดคุก ไม่สิ้นเนื้อประดาตัว ไม่มีความเจ็บปวด ก็ไม่มีการตัดสินใจที่แท้จริง ดังนั้น งานที่ได้ค่าตอบแทนสูงในอนาคตจะสงวนไว้สำหรับคนประเภทเดียวเท่านั้น คนที่กล้ากดปุ่มสีแดง คุณไม่ใช่คนเขียนแบบแปลนอีกต่อไป คุณคือคนที่ตัดสินใจว่าจะสร้างแบบนี้และลงนามในแบบแปลนนั้น คุณไม่ใช่คนเขียนโค้ดอีกต่อไป คุณคือคนที่ตัดสินใจว่าเราจะทำฟีเจอร์นี้และรับผิดชอบหากระบบล่ม คุณไม่ใช่คนเขียนคำฟ้องอีกต่อไป คุณคือคนที่ตัดสินใจว่าเราจะสู้คดีนี้ให้ถึงที่สุด และแบกรับความเสี่ยงที่จะแพ้คดี ห่วงโซ่คุณค่ากำลังกลับหัวกลับหาง ในอดีตถ้าคุณเป็นผู้นำที่เอาแต่พูดทำงานไม่เป็น คนจะบอกว่าคุณให้คำแนะนำที่ผิดๆ ในอนาคต คุณค่าของ การสั่งการเองคือสิ่งที่สูงสุด เพราะเมื่อต้นทุนการปฏิบัติการเป็นศูนย์ ทิศทางที่ผิดพลาดจะกลายเป็นต้นทุนที่มหาศาลอย่างยิ่ง หากคุณปล่อยให้ เอ ไอ วิ่งไปทางหน้าผา มันจะพาคุณดิ่งลงหน้าผาด้วยความเร็วแสง ในตอนนั้น คนที่พูดตั้งแต่แรกว่า อย่าไปทางซ้ายจะมีค่าดั่งทองพันชั่ง ดังนั้นปัญญาชนหนุ่มสาวทั้งหลาย หยุดหมกมุ่นกับการขัดเกลาทักษะในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเสียที อย่าไปภูมิใจว่าตัวเองจำประมวลกฎหมายได้ทั้งเล่ม หรือเขียนอัลกอริทึมเกมไพ่ได้อย่างรวดเร็วด้วยมือ ต่อให้คุณมีทักษะที่ดีที่สุด ก็สู้เครื่องจักรไม่ได้ คุณต้องฝึกฝน ความกล้าของคุณ สัญชาตญาณของคุณ สัญชาตญาณนักพนันของคุณ คุณต้องวิวัฒนาการจากผู้ทำข้อสอบ เป็นผู้ตัดสินใจหากคุณไม่กล้ารับผิดชอบ หากคุณมัวแต่จะหาคนข้างบนหรือกฎเกณฑ์ที่ตั้งไว้มารับผิดแทน งั้นก็ขออภัยด้วย คุณเป็นแค่ส่วนเกินของ เอ ไอ ใบเงินเดือนของคุณไม่ช้าก็เร็วจะถูกคนที่กล้าลงนามกำหนดให้ แม้ว่าเขาจะใช้แค่เศษเสี้ยวของมันเพื่อชดเชยให้คุณก็ตาม นี่ไม่ใช่แค่การตกต่ำทางสถานะทางเศรษฐกิจ แต่มันยังเป็นสึนามิทางจิตวิทยาครั้งใหญ่ และนั่นจะเป็นโศกกรรมที่เราจะพูดถึงในหัวข้อต่อไป เอ่อ หากเกิดความวุ่นวายทางสังคมครั้งใหญ่ขึ้น ผมไม่คิดว่ามันจะเกิดจากความอดอยากหรือสงคราม ผมคิดว่ามันจะเกิดจากความอิจฉา เกิดจากความอิจฉาของชนชั้นคอปกขาวที่หมดสิ้นความหวังต่อโลกใหม่ คนรุ่นคุณได้รับการศึกษามาตั้งแต่เด็กว่าแรงงานสมองสูงส่งกว่าแรงงานกาย คนที่นั่งในออฟฟิศควรได้เงินเยอะกว่าคนที่ทำงานในไซต์ก่อสร้าง สถานะที่สูงกว่าเป็นความเย่อหยิ่งทางชนชั้นที่ฝังรากลึก แต่การปฏิวัติ เอ ไอ คือเจ้าแห่งอารมณ์ขันที่เสียดสีอย่างยิ่ง รูปแบบแรกที่มันโจมตีกลับเป็นงานที่ดูเหมือนจะ high-end ที่สุด งานดิจิทัลล้วนๆในทางกลับกัน งานหยาบๆที่ต้องเกี่ยวข้องกับโลกกายภาพ เอ ไอ กลับยังทำอะไรไม่ค่อยได้ในปัจจุบัน เอ ไอ สามารถเขียนแผนธุรกิจที่สมบูรณ์แบบได้ แต่มันซ่อมท่อน้ำรั่วของคุณไม่ได้ เอ ไอ สามารถวินิจฉัยโรคของคุณได้ แต่มันรักษารากฟันของคุณไม่ได้ เอ ไอ สามารถออกแบบแผนผังวงจรที่ซับซ้อนได้ แต่มันปีนเสาไฟฟ้าไปต่อสายให้คุณไม่ได้ ฉากที่จะทำให้คุณใจสลายจะปรากฏขึ้นในอนาคต ช่างประปา ช่างไฟฟ้า ผู้ดูแล ช่างทำผมที่ดี ค่าจ้างรายชั่วโมงของพวกเขาจะสูงกว่านักบัญชีธรรมดา หรือทนายความรุ่นเล็ก สิบ เท่า เมื่อคุณซึ่งเป็นบัณฑิตปริญญาโท ใส่สูทผูกไทตกงานอยู่บ้าน หรือรับเงินช่วยเหลืออันน้อยนิด แต่เพื่อนบ้านของคุณ คนงานก่อสร้างที่จบมัธยมปลายมือเปื้อนน้ำมัน กลับขับรถกระบะอยู่บ้านหลังใหญ่ใช้ชีวิตในฝันของคุณ แนวป้องกันทางจิตใจของคุณจะพังทลายลง คุณจะรู้สึกถึงความขัดแย้งทางความคิดอย่างรุนแรง คุณอาจจะถามว่าทำไมฉันอ่านหนังสือมาตั้งเยอะ ฉันเข้าใจเวอร์จิล ฉันเข้าใจคานต์ทำไมฉันถึงมีค่าไม่เท่ากับคนทะลวงท่อระบายน้ำ คุณจะโกรธ คุณจะรู้สึกว่าโลกนี้เลวร้ายลงเรื่อยๆ ความเจ็บปวดจากการสูญเสียสถานะนี้ทรมานยิ่งกว่าความยากจนเสียอีก วิชาที่ผมศึกษามากที่สุดในชีวิต คือธรรมชาติของมนุษย์ ผมรู้ว่าความอิจฉาเป็นความรู้สึกชนิดเดียวที่ไม่ให้ความสุขแก่คุณเลย แต่กลับต้องทนทุกข์กับบาปอันใหญ่หลวง หากปัญญาชนในอนาคตไม่ปรับเปลี่ยนทัศนคติของตนเอง สิ่งนี้จะนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าทางจิตใจโดยรวม คุณจะเห็นผู้คนจำนวนมากเริ่มโจมตี เอ ไอ เอ่อเรียกร้องให้รัฐบาลควบคุม เอ ไอ เอ่อหรือแม้กระทั่งเหมือนกับพวก Luddites ในอดีตที่ทำลายเครื่องจักร คุณจะพยายามใช้กฎหมายและสมาคมวิชาชีพเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีอันน้อยนิดของตนเอง แต่มันไร้ประโยชน์ คุณเถียงกับแรงโน้มถ่วงไม่ได้ เมื่อกฎของเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไป ใครก็ตามที่พยายามหยุดยั้งมันจะถูกบดขยี้ คำแนะนำของผมคือ จงเผชิญหน้ากับความจริง ยอมรับว่ายุคที่ทุกอย่างด้อยค่า มีเพียงการเรียนที่สูงส่งได้จบลงแล้ว ยอมรับว่าทักษะในโลกกายภาพกลับมามีค่าอีกครั้ง ยอมรับว่าความภาคภูมิใจในอดีตของคุณจริงๆ แล้วเป็นเพียงความบังเอิญที่เกิดจากอุปสงค์และอุปทาน ยอมรับเรื่องนี้ยากไหม แน่นอน แต่ถ้าคุณไม่ยอมรับเนี่ย คุณก็ไม่สามารถวิวัฒนาการได้ คุณจะกลายเป็นคนขับรถม้าแก่ๆ ที่นั่งอยู่ข้างถนน มองดูรถยนต์วิ่งผ่านไป พลางด่าทอไปพลางจนอดตาย ท่ามกลางซากปรักหักพัง สปีชีส์ใหม่ถือกำเนิดขึ้น พวกเขาไม่ใช่แค่มนุษย์ ไม่ใช่แค่เครื่องจักร พวกเขาคือเซนทอร์ เซนทอร์ นี่คือรูปแบบการอยู่รอดในอนาคต ในยุคแห่งเงินเฟ้อทางปัญญานี้ ทางออกของมนุษยชาติอยู่ที่ไหน คำตอบไม่ใช่การเอาชนะ เอ ไอ นั่นเป็นไปไม่ได้ เหมือนกับที่คุณวิ่งเร็วกว่ารถยนต์ไม่ได้ หรือคำนวณได้แม่นยำกว่าเครื่องคิดเลขไม่ได้ ทางออกเดียวคือขี่หลัง เอ ไอ ในโลกของหมากรุก มีแนวคิดที่เรียกว่าเซนทอร์ หลังจากที่ Deep Blue เอาชนะแคสปารอฟ ผู้คนคิดว่ามนุษย์ไม่มีโอกาสชนะในหมากรุกอีกต่อไป แต่ต่อมาก็พบว่าผู้เล่นหมากรุกที่เก่งที่สุดไม่ใช่ เอ ไอ ล้วนๆ ไม่ใช่มนุษย์ล้วนๆ แต่คือมนุษย์ผสม เอ ไอ มนุษย์รับผิดชอบสัญชาตญาณเชิงกลยุทธ์ และการแก้ไขข้อผิดพลาด เอ ไอ รับผิดชอบการคำนวณทางยุทธวิธี และการค้นหาแบบละเอียดถี่ถ้วน การผสมผสานนี้สามารถเอาชนะแม้กระทั่ง เอ ไอ ล้วนๆ ที่แข็งแกร่งที่สุดได้ นี่คือรูปแบบการอยู่รอดในอนาคตในที่ทำงานในอนาคต จะมีคนเพียงสองประเภท ประเภทหนึ่งคือคนที่พยายามวิ่งแข่งกับ เอ ไอ พวกเขาจะเหนื่อยจนตาย อีกประเภทหนึ่งคือคนที่ใช้ เอ ไอ เป็นทาส พวกเขาจะกลายเป็นซูเปอร์ปัจเจก Super-Individual ผมคาดการณ์ว่าในอนาคตจะมีซูเปอร์ปัจเจกเกิดขึ้นจำนวนมาก ก่อนหน้านี้ถ้าคุณจะเปิดบริษัทออกแบบ คุณต้องจ้างนักเขียนคำโฆษณา นักวาดภาพประกอบ นักออกแบบ layer ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด คุณต้องบริหารคน ห้าสิบ คน แล้วยังต้องจัดการกับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลที่น่าปวดหัวของพวกเขาอีก ตอนนี้คุณแค่ต้องเพิ่ม เอ ไอ Agent ห้า ตัวเข้าไปกับตัวคุณเอง ตัวหนึ่งรับผิดชอบการเขียนคำโฆษณา ตัวหนึ่งรับผิดชอบการวาดภาพ ตัวหนึ่งรับผิดชอบการรันข้อมูล ตัวหนึ่งรับผิดชอบการส่งอีเมล แล้วหน้าที่ของคุณคืออะไร คุณคือผู้บัญชาการ คุณคือวัทยากรในวงซิมโฟนีออเคสตราที่ถือไม้บาตอง คุณไม่จำเป็นต้องรู้วิธีเล่นไวโอลิน ไม่ต้องรู้วิธีเล่นทรัมเป็ต แต่คุณต้องรู้ว่าดนตรีแบบไหนถึงจะดี เมื่อไหร่ควรจะเร่ง เมื่อไหร่ควรจะช้ารสนิยม และการตัดสินใจได้กลายเป็นความสามารถหลักใหม่ เอ ไอ สามารถสร้างภาพได้ หนึ่งหมื่น ภาพ แต่มีเพียงคุณที่รู้ว่าภาพไหนจะสัมผัสใจคนได้ เอ ไอ สามารถเขียนสโลแกนได้ สิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ประโยค แต่มีเพียงคุณที่รู้ว่าประโยคไหนจะขายได้ ดังนั้นคำแนะนำของผมสำหรับคนหนุ่มสาวอาจจะตรงกันข้ามกับที่ครูของคุณบอกโดยสิ้นเชิง อย่าใช้เวลามากขนาดนั้นไปกับการขัดเกลาทักษะที่จับต้องได้ อย่าไปท่องจำไวยากรณ์การเขียนโปรแกรมที่จะอัปเดตอยู่ตลอดเวลา อย่าไปจำข้อกฎหมายที่จะถูกเรียกดูได้โดยอัตโนมัติ ไปเรียนรู้สิ่งที่เครื่องจักรเรียนรู้ไม่ได้มาเป็นพันๆปี ไปเรียนประวัติศาสตร์ เพราะธรรมชาติของมนุษย์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงในรอบหลายพันปี เอ ไอ เข้าใจข้อมูล แต่ไม่เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ ไปเรียนปรัชญา เพราะในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ทางจริยธรรมที่ไม่มีคำตอบ มาตรฐาน เอ ไอ อาจจะแฮงก์และคุณต้องทำการตัดสินใจ เชิงคุณค่าไปเรียนจิตวิทยา เพราะตราบใดที่ลูกค้าของคุณยังเป็นมนุษย์ คุณก็ต้องเข้าใจความเห็นอกเห็นใจ การโน้มน้าวใจและการเจรจาต่อรอง ในยุคใหม่นี้การฟื้นฟูของนักศึกษาศิลปศาสตร์กำลังจะมาถึง แต่ไม่ใช่นักศึกษาศิลปศาสตร์ที่รู้แต่เรื่องโรแมนติกและบทกวี แต่เป็นผู้ที่เข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ และมีตรรกะเป็นนักศึกษาศิลปศาสตร์ที่รอบรู้และใช้เครื่องมือ เอ ไอ ได้อย่างเชี่ยวชาญ นี่คือสิ่งที่บัฟเฟตกับผมสนับสนุนมาโดยตลอด จงเป็นผู้รู้รอบด้าน ในอดีตการแบ่งงานในสังคมมีรายละเอียดมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกคนเป็นฟันเฟืองในเครื่องจักร เอ ไอ คือไขควงวิเศษที่สามารถขันสกรูได้ทุกตัว ดังนั้นคุณไม่สามารถเป็นสกรูได้อีกต่อไป คุณต้องเป็นคนออกแบบเครื่องจักร สุดท้ายนี้ ผมอยากจะบอกกับปัญญาชนทุกคน พนักงานออฟฟิศทุกคน และผู้ทำข้อสอบทุกคน ผมรู้ว่าบทความนี้ทำให้คุณไม่สบายใจอย่างยิ่ง มันปฏิเสธความพยายามในอดีตของคุณ มันทุบหม้อข้าวของคุณ หรือแม้กระทั่งดูถูกสติปัญญาของคุณ แต่โปรดเชื่อผม ผมกำลังช่วยชีวิตคุณอยู่ วิวัฒนาการนั้นเจ็บปวดเสมอ ปลาที่คลานจากมหาสมุทรขึ้นมาบนบก ปอดของมันรู้สึกเหมือนจะฉีกขาด ขาของลิงสั่นเทาขณะปีนลงจากต้นไม้ แต่ถ้าคุณไม่วิวัฒนาการคุณจะสูญพันธุคำตัดสินประหารชีวิตนี้ จริงๆแล้วก็คือจดหมายตอบรับเข้าเรียนสำหรับคนใหม่ เอ่อ เป็นการแจ้งเตือนถึงตัวคุณคนเก่า คนที่ทำได้แค่แก้ปัญหา และปฏิบัติตามคำสั่ง เป็นแค่สกรูที่ยึดติดกับองค์กรใหญ่ๆ ได้ตายไปแล้ว แต่เขายังเชิญชวนตัวคุณคนใหม่ คนที่กล้าตัดสินใจและเก่ง ในการบัญชาการการกำเนิดของซูเปอร์ปัจเจกที่เข้าใจการขับเคลื่อนเทคโนโลยี หยุดร้องไห้ให้กับใบปริญญาจากยุคเก่า กระดาษแผ่นนั้นช่วยคุณไม่ได้ หยุดพึ่งพาเจ้านายหรือรัฐบาลว่าจะปกป้องงานของคุณได้ เมื่อเผชิญหน้ากับกระแสแห่งประสิทธิภาพ ไม่มีใครสามารถหยุดยั้งได้ วันนี้ไม่ใช่วันสิ้นโลกแต่เป็นจุดเปลี่ยน จุดเปลี่ยนฝั่งหนึ่งคือผู้คนนับไม่ถ้วนที่ถูก เอ ไอ แทนที่ชนชั้นที่ไร้ประโยชน์และขุ่นเคือง จุดเปลี่ยนอีกฝั่งหนึ่งคือคนส่วนน้อยที่ขี่หลัง เอ ไอ มนุษย์ใหม่ที่มีความสามารถดูจพระเจ้า ทางเลือกเป็นของคุณ คุณจะยังคงเป็นม้าบน Fifth Avenue ต่อไป จ้องมองรถยนต์อย่างเหม่อลอย ม้าที่ในที่สุดก็ถูกส่งไปยังโรงงานอาหารกระป๋อง หรือจะกระโดดขึ้นไปบนที่นั่งคนขับ จับพวงมาลัยไปยังสถานที่ไกลโพ้นที่คุณไม่สามารถไปถึงได้ด้วยสี่ขา ผมไม่ขอให้เงินเดือนของคุณเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า เพราะนั่นไม่มีความหมายเมื่อเผชิญกับเงินเฟ้อ ผมขอให้คุณวิวัฒนาการได้สำเร็จ